แม่จากสระบุรีค่ะ
ในทองรัตน์
พ่อวินัยสระบุรีนะครับ
แม่ตุ้งสระบุรีนะคะ รักลูกไรอันนะคะ
แม่คลองสระบุรีนะคะ ลูกรักลูกนะ
แม่หลอดสระบุรีรักไรอันนะจ๊ะ
เรนูสระบุรีนะคะ รักลูกมากๆเลยค่ะ
แม่นีจ้ารักหนูมากที่สุดเลย
แม่เดือนค่ะสระบุรีค่ะ รักไรอันมาก
ดูไรอันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ตั้งแต่ประกวดค่ะ
สมัยแรกพี่ปูดูตั้งแต่สมัยแรก
สมัยแรก
สมัยแรกเลย
ที่ผมแบบ
สมัยแรกสมัยแรกดูตั้งแต่สมัยแรก ก็ติดตามมาตลอดติดตามมาใกล้ใกล้บ้าน
รักไรอันมาก
มายังฟังเพลงลูกชายตลอดทางเลย
ตั้งแต่ไรอันเป็นเด็กเนี่ยค่ะ
คือมีโอกาสที่ไหนก็ไปค่ะได้เดินตาม
ตามได้ตาม
ตามได้ตามเลยค่ะ
love love ค่ะ
บ๊ายบาย